เบิกฤกษ์เบิกชัยปี 2564 ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่าน FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขเฮงรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายหลายเท่าครับ ขอให้มีแต่โชคดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับ ชะตาชีวิตของท่านในปี 2564 ตรงนี้นั้น นะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ดาวหลักๆนะครับที่ส่งผลกับชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับที่มีการขยับโยกย้ายตั้งแต่ช่วงปลายปี 2563 นั้น ดาวพฤหัสย้าย 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับแล้วก็อยู่ไป 4 เดือนครึ่งนะครับแล้วก็จะมีการย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งทีนี้เป็นการย้ายราศีที่ดาวพฤหัสนั้นไปทับลัคนาราศีกุมเต็มๆได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ซึ่งดาวพฤหัสตรงนี้นั้นนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคโอ้โหครับชาวลัคนาราศีกุมหลังจากมีนาคมไปแล้วสตังเพียบ สตังเพียบ รายรับเพียบโชคดีมากๆในเรื่องของการเงินเอาเป็นว่าชาวกุมใครที่ มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจคิดนะขอให้คุณรู้เลยว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ 29 มีนาคมไปแล้วที่ดาวพฤหัสจะขยับย้ายมาทับลัคนาของคุณคือเขาย้ายก่อนหน้านี้ในช่วงประมาณ วันที่ 14 นะครับแล้วก็มาย้ายอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณวันที่ 29 มีนาย้ายไปทับลัคนาทีนี้แหละครับเงินทองไหลมาเทมาแน่ๆชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ในปี 2564 ตรงนี้นั้นนะครับช่วงเดือนมกรากุมภาเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะต้องนะครับเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันหมายถึงการเปิดตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแล้วก็ยังรวมความไปถึง นะครับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นได้ศึกษาเรียนรู้นะครับกับศาสตร์ใหม่ๆดาวเสาร์ดาวพฤหัสและดาวพุธโคจรเป็นวินาศนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาสักนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ดีดาวเสาร์นั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับดาวพฤหัสก็อยู่ในตำแหน่งวินาศตรงนี้ต้องบอกว่าในช่วงมกรากุมภาตัดสินใจอะไรยังคงต้องรอบคอบนิดหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ส่วนดาวอังคารนั้นนะครับได้โคจรโยกหน้าตำแหน่งลัคนาราศีกุมเป็นที่เรียบร้อยและดาวราหูนั้นอยู่ในภพพันธุมาพักหนึ่งแล้ว นะครับก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมเป็นไปได้ว่าภาพรวมๆอาจจะได้ซ่อมบ้านที่อยู่อาศัยอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ และมกรากุมภานะครับงานใดๆที่ต้องทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องเดินทางล้วนแล้วแต่ดีทั้งสิ้น ช่วงกุมภาพันธ์นะครับดาวไปโคจรอยู่ในภพวินาศอยู่ถึง5ดวง นะครับแสดงว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวลัคนา กุมนะครับ อย่าไปซีเรียสกับการตั้งใจทำอะไรมากเกินไปใช้ชีวิตชิลๆสบายๆเพราะว่าดาวไปเดินเป็นวินาศตั้ง5ดวงเนี่ยนะครับถ้าไปตั้งใจมากเดี๋ยวมันจะรู้สึกเฟลรอให้เข้าเดือนมีนาก่อนพอเข้ามีนาคมปั๊บหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดาวศุกร์ก็มาทับลัคดาวอาทิตย์ก็มาทับลัคเป็นคู่สมพล ทับลัคนาราศีกุมอยู่เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตาเองนั้นมีเสน่ห์อาทิตย์ทับลัคเองก็เป็นองค์เกณฑ์ด้วยจริงๆอาทิตย์ทับลัคเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์มาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆเดือนกุมภาจนถึงกลางๆมีนาคมองค์เกณฑ์ตรงนี้ก็หมายความว่าได้รับสิ่งที่ดีนะครับแฮปปี้มีความสุขแล้วก็จะเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงการได้รับโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองคู่นำโชคดีมาให้นำลาภผลที่
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
นะครับ เดือนที่ดีจริงๆนั้นคือเริ่มต้นง่ายๆคือเมษายนรับทรัพย์เลย ดาวพฤหัสนะครับทับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระพบการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือลาภผลที่ดีนะครับหรือว่าสิ่งที่ได้มาโดยง่ายแล้วก็ดาวศุกร์ก็ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดเมษายนเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ดีมากจะรับทรัพย์จะมีโชคดีทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกุม ถ้าคุณเริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วยังเห็นว่าการเงินมันไม่ค่อยตามเป้าไปดูนะครับเดี๋ยวเมษายนจะมีเงินเข้ามาแน่นอน พฤษภามิถุนายนนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้ศึกษาหาวิชาความรู้ใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆเป็นการทดลองหรือการเรียนรู้อาจจะเป็นอาชีพที่2หรืออาชีพที่3ก็ได้จริงๆมันดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือน เมษายนแล้วนะครับจริงๆเนี่ยเมษาพฤษภาอะไรช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆด้วยซ้ำไปเมษาพฤษภามิถุนาเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับ กรกฎาคมนะครับยังดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงกรกฎาคมนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นช่วงที่ต่อเนื่องมาจากช่วงเดือนมิถุนายน จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าได้เรียนรู้ศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะนำเงินทำทองมาให้กับคุณได้อย่างมากมายเป็นช่วงจังหวะชะตาชีวิตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นชาวกุมไปดูนะในช่วงมิถุนาต่อเข้ากรกฎาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากทีเดียว นะครับแล้วก็ดาวที่โคจรในลักษณะนี้นั้นต้องบอกว่า ดาวศุกร์นะครับก็โคจรอยู่ในภพที่เป็นได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าราชาโชคนะครับแต่ไปอยู่ในภพอริไปอยู่กับดาวอังคารนะครับแต่ยังไงดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นราชาโชคก็ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมไม่น้อยนะครับมีโอกาสที่จะขยับริเริ่มอะไรได้แบบไม่ทันตั้งตัวหมายความว่าอาจจะได้เริ่มต้นงานอะไรบางอย่างโดยที่คุณอาจจะเคยคิดมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะครับจังหวะเหมาะๆอาจจะมีใครผลักดันให้คุณเข้าไปทำโดยที่คุณเองก็เหมือนว่ามันเหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่าดาวที่เป็นราชาโชคมันมักจะหมายถึงการได้อะไรมาแบบ ง่ายๆแต่ไอ้ดาวที่เป็นราชาโชคคือดาวศุกร์ตรงนี้ก็ไปเป็นอริด้วยแต่โชคดีที่ยังอยู่กับดาวอังคารยังไงก็แล้วแต่ยังมีคนคอยเป็น backup คอยผลักดันให้คุณเสมอนะครับ ต่อไปถึงช่วงเดือนสิงหาคมนะครับสิงหาคมนั้นเป็นช่วงเดือนที่จะมีโชคดีนะครับในเรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องส่วนตัวดาวพฤหัสยังคงทับลักอยู่ดาวศุกร์กับดาวอังคารนั้นไปเล็งลัคนาราศีกุมศุกร์กับอังคารเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ซินแสหมิงพยากรณ์ว่าชาวกุมที่ยังโสดจะมีแฟนนะครับจะมีคู่หรือว่าจะมีใครเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตอาจจะคุยกันแป๊บๆถูกใจถึงตกลงคบหากันไปนะครับในช่วงประมาณเดือน สิงหาแล้วก็ยังดีต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าช่วงสิงหาต่อเข้ากันยานั้นดาวยังส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมอย่างยิ่งพอเข้าช่วงเดือนกันยายนนั้นนะครับดาวพุธโคจรเป็นมรณะดาวศุกร์โคจรเป็นมรณะแต่ดาวพุธได้เกษตราธิบดีและได้มหาอุด ก็ยังมีความสำเร็จอยู่นะครับแต่ว่าให้ระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงสักนิดหนึ่งในช่วงประมาณเดือนกันยายน ตุลาคมเป็นช่วงที่ดีมากครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมรับทรัพย์การงานสำเร็จพอริเริ่มทำอะไรมาแล้วมันได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจดาวศุกร์เองก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะงานมีความสำเร็จอย่างดียิ่งจะมีชื่อเสียง จะมีคนให้การสนับสนุนแล้วก็ริเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่มันเข้ารูปเข้ารอยไปหมดมันดีอย่างน่าอัศจรรย์นะครับแล้วก็ใครที่แพลนจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่จะสำเร็จใครที่จะออกจากงานประจำแล้วมาเริ่มต้นธุรกิจคุณจะได้ลงมือทำในช่วง ตุลาคมนะครับถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศี
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมตรงนี้ว่าช่วงปลายปีเนี่ยนะครับดาวหลายๆดวงที่โคจรสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีกุมนั้นโดยมากแล้วมักจะให้ผลในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆฉะนั้นอย่าได้แปลกใจที่จู่ๆจับพลัดจับผลูไปได้ทำอะไรอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการต่อยอดมาจากคนใกล้ตัวคุณคนในครอบครัวคุณก็ได้หรือแม้แต่ญาติสนิทก็ได้ซึ่งโอกาสที่งานมันจะก้าวหน้านั้นมีสูงมากๆทีเดียวนะครับ ช่วงพฤศจิกาและธันวาดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนศุภะและดาวเจ้าเรือนพันธุได้โคจรมาอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีกุม จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองคู่ครองนำโชคดีมาให้ยังรวมความไปถึงเรื่องความรักใครที่เป็นคนโสดมีโอกาสจะพบคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะได้รับอะไรดีๆในช่วงเดือนนั้นก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวาคม สิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะอธิบายให้ฟังต่อไปตรงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นจริงๆแล้วดาวทั้งหมดที่ผมพยากรณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสนะครับที่โดดเด่นที่สุดที่ได้โคจรจากภพวินาศแล้วก็มาทับลัคนาโอ้โหผมเชื่อเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีกุมจากเมษาไปแล้วนะการเงินจะดีมากเลยคุณไปดูเถอะนะครับจะริเริ่มทำอะไรเนี่ยไม่เสียเที่ยวไม่เสียของทำแล้วได้รับความสำเร็จดีได้รับการยอมรับความสำเร็จต่างๆจะเข้ามาอย่างมากมายแล้วก็ดาวพฤหัสที่ทับลัคนั้นยังเล็งไปยังเรือนคู่ครองเรือนหุ้นส่วนคู่สัญญานั่นหมายความว่าคู่ครองจะมีส่วนผลักดันให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งทีเดียวและเป็นความสำเร็จที่จะมีเงินเข้ามาแบบที่คุณเองแฮปปี้กับมันอย่างมาก ฉะนั้นภาพสรุปโดยรวมๆของชาวลัคนาราศีกุมนะครับผมถือว่าเป็นช่วงจังหวะปีที่ดีนะครับ ทีนี้ไอ้ความหมายนิยามว่าเป็นปีที่ดีเนี่ย ผมขอเน้นในเรื่องของการเงินเป็นหลักเพราะว่าดาวการเงินนั้นจะขยับโคจรดีจริงๆแต่ย้ำว่าจะต้องหลังเมษาไปแล้วนะครับ มกรากุมภามีนานั้นกับหลังเมษาไปแล้วนั้นหนังคนละม้วนเลยหลังเมษาไปแล้วหยิบจับอะไรก็ได้ผลดีการเงินเข้ามาอย่างมากมายหรืออะไรที่คุณลงทุนลงแรงทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันไม่ได้ผลมันล่าช้าไปดูเถอะครับเดี๋ยวพอหลังเมษาไปแล้วช่วงเมษาไปแล้ว หยิบจับอะไรล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จมีผลดีทั้งสิ้นการเงินมีความ ก้าวหน้าอย่างมากการเงินถือว่าคุณจะมีเงินสด ติดตัวเยอะๆเลยต้องบอกว่าชาวกุมเนี่ยมันเป็นคนที่มันได้เงินมาแล้วมันชอบมีไอเดียเยอะไงฮะอยากจะได้นู่นได้นี่บางทีมันมีของอันนี้อยู่แล้วพอมันมีรุ่นใหม่มาปุ๊บแม่งจัดเลยนี่คือชาวลัคนาราศีกุม
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666
ชอบอะไรที่ล้ำหน้าแล้วก็เดินๆอยู่เสมอแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับมันหาเงินได้เยอะในปีหน้านี้แสดงว่า คุณก็จะได้ซื้อหรือจะได้หาอะไรที่คุณอยากได้ เป็นเจ้าของได้ไม่ยากเพราะว่าการเงินของคุณดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่สัมพันธ์กับชาวลัคนากุมนั้นดาวคู่ครองส่งผลดีอย่างมากต้องบอกว่าคุณจะริเริ่มหรือทำอะไรก็แล้วแต่คู่ครองจะเป็นส่วนผลักดันให้กับชาวลัคนาราศีกุมพบกับความสำเร็จได้อย่างง่ายดายขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีซินแสหมิงไปก่อนครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666